Stanley's on the highway, looking at the big round cloud in the sky. It feels like his body's changing, as light as a feather. Stanley's vanishing, he's getting so high. There's nobody right here. He's dancing on the rainbow stone. God's lightning one has been lost. Nobody knows, nobody cares. You found it on the way. Why don't you take it for yourself? God's lightning one has been lost.
โหยพี่เจนเมื่อเช้าช่างได้แค่90เองนะไปทำอะไรมาเนี่ยขึ้นมาต้องเยอะ
ไม่ได้กินอะไรเลยนะกินโจ๊กไปนิดเดียวเองจริงๆจริง
ใช่เหรอ พี่เจนถ้าน้ำหนักพี่เจนจะเพิ่มเยอะขนาดเนี้ยนะจ๋าว่าถึงเวลาที่พี่เจนควรที่จะไปออกกำลังกายได้แล้วนะ พี่เจนอย่าลืมเอา Note 3ไปด้วยนะ
ๆไหนไหน
นี่ไง
อ๋อ แล้ว Note 3เกี่ยวอะไรกับที่จ๋าจะพาพี่ไปออกกำลังกายอ่ะ
เอาน่ะเดี๋ยวไปถึงก็รู้
We're like a starving army running down the hill. We feel like ecstatic kids, firelights in our eyes. 'Cause we got nothing to lose. That's the way we choose in this world of desperation. It's time to clean it up. Let's start a new year. Oh yeah, it's time. Let's clean it up. Let's start.
ตกลงจะบอกได้หรือยังอ่ะจะให้พี่เอา Samsung Galaxy Note 3ด้วยทำไมอ่ะ
มาเดี๋ยวบอกให้มานี่มา
ไหนไหน
นี่ไงพี่เจนที่น้องจ่ายให้เอา Note 3มาเพราะใน Note 3มีแอปพลิเคชัน S Health ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันสำหรับออกกำลังกายโดยเฉพาะและลดพุงได้ด้วยนะ
จริงเหรอใช้ไงอ่ะ
ง่ายๆเลยเดี๋ยวสอนให้โอเคปะ
ป่ะ
อันดับแรกเลยค่ะพี่เจนเข้าไปที่โปรไฟล์ใส่ข้อมูลส่วนตัวใส่ชื่อวันเดือนปีเกิดเพศอะไรคะพี่เจน
อืม
male female
ส่งเมลฟรีด้วยเหรอ
ไม่ใจนะคะแล้วก็มีส่วนสูงน้ำหนักนะคะออกกำลังกายกี่วัน
อ่า วันเว้นวันละกัน3 ถึง 5วันน่ะ
พี่เจนก็เลือก moderate นะคะแค่นั้นเองง่ายๆพี่เจนกรอกข้อมูลครบแล้วใช่ไหมอันดับต่อมานะ
อ๋อ
พี่เจนตั้งเป้าหมายลดน้ำหนักไว้เท่าไหร่ สัปดาห์ละครึ่งโลสัปดาห์ละ1โล2สัปดาห์ครึ่งโล2สัปดาห์1โลเอาไหน
เอาสัปดาห์1 กิโลแล้วกัน
สัปดาห์1กิโลนะเอาน้ำหนักเท่าไหร่
เป้าหมายแรกเหลือสัก90ก่อนละกัน
90นะ โอเค สรุปนะพี่เจน พี่เจนต้องลดน้ำหนักให้ได้ 18.4 กิโลภายในวันที่ 29 เมษายน ปี 2014 แล้วก็ต้องทานอาหารน่ะ
อืม
ห้ามเกิน 3,456 แคลอรี่ต่อวัน แล้วก็ต้อง burn ออก 1,226 ต่อวันด้วยนะ
โอ้ยสุดยอดไปเลยทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ เจ๋งปะล่ะ
เจ๋งมากอ่ะ
อันดับแรกนะพี่เจน เริ่มจากการอุ่นเครื่องเบาๆก่อน โดยการเดินออกกำลังกาย ก็เลือกไปที่ Walking Mate เลย
ครับ
ซึ่ง Walking Mate เนี่ยสามารถบอกจำนวนก้าวเดินได้ด้วยนะ แล้วก็บอกระยะทางว่าเราเดินไปกี่เมตรแล้ว พร้อมกับเผาผลาญไปกี่แคลอรี่แล้วด้วย
โอ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะ
เจ๋งปะล่ะ
เจ๋งมาก
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
งั้นไปออกกำลังกายกันเลยปะ
ไป
See the magical circle tattooed on my ankle. I only need to touch it when he beats me down. Trade on me, my power's amazing. There's a mystical drawing somewhere in my notebook. Something about love, something higher than you. Don't even think I'll tell you my secrets. You said you had an issue.
เป็นยังไงบ้างพี่เจนกับการเดินหนึ่งรอบเหนื่อยหรือยัง
ก็เหนื่อยเหมือนกันนะน้องจ๋าแต่จากที่เช็คดูอะยัง burn ไม่ได้ตามเป้าเลย
อีกสักรอบสองรอบไหมพี่เจน แต่เปลี่ยนมาวิ่งแทนจะได้ burn ไวๆ มาเดี๋ยวทำอะไรให้ดู
ไหนไหน
นี่ถ้าพี่เจนจะวิ่งนะก็เข้าหมวด Exercise Mate เลย
จริงเหรอ
หมวด Exercise Mate อะสามารถเลือกกีฬาได้ทุกประเภทเลยนะ แต่เราจะเลือก Running เพราะพี่เจนจะวิ่งไง
อ๋องี้นี่เอง
นี่ไงถ้าพี่เจนวิ่ง 30 นาที พี่เจนจะ burn ไป 512 แคลอรี่เลยนะ แต่พี่เจนจะวิ่ง 60 นาทีใช่ไหม
ใช่แล้วจ้ะ
พี่เจนก็จะ burn ไป 1,024 แคลอรี่เลย
โอ้ยสุดยอดไปเลยอะแจ๋วมาก
เนาะ หลังจากที่พี่เจนเลือกระยะเวลาที่จะวิ่งแล้ว พี่เจนก็กดที่ go to workout เลย ซึ่งในหน้านี้ก็จะบอกว่าพี่เจนวิ่งไประยะเวลาเท่าไหร่แล้ว แล้วก็วิ่งไปกี่กิโลเมตร ความเร็วเท่าไหร่ แล้วก็เผาผลาญไปกี่แคลอรี่แล้วด้วย
โอ้โห
ถ้าพี่เจนจะวิ่งแล้วก็กดเลย
ไป
โอเค ก่อนที่พี่เจนจะไปวิ่งเดี๋ยวจะให้พี่เจนพักแป๊บนึง ระหว่างรอเรามาดูหมวด Food Tracker กันก่อนดีกว่า หรือหมวดครอบคลุมการรับประทานอาหารนั่นเอง
จริงเหรอ
จริง Food Tracker ก็จะบอกว่าพี่เจนทานได้ 3,456 แคลอรี่ต่อวันนะ แล้วเมื่อกลางวันพี่เจนทานอะไรไป
อืม ทานข้าวผัดไป
ข้าวผัดใช่ไหม
ใช่
Find Life นะ
ใช่แล้ว
รอแป๊บหนึ่ง นี่ ก็เลือกเลย ทานไปกี่จาน
ทานไปจานเดียว
จานเดียวเหรอ
อืม
กด save เลย พี่เจนทานไป 333 แคลอรี่แล้วนะ
อ้าวงั้นพี่ก็กินได้อีกแค่3,123แคลอรี่อะดิ
ใช่
น้อยจังอะ
ใช่เหรอ พี่เจนพี่เจนยังเหลืออีกหนึ่งโหมดนะ นั่นก็คือ Comfort Level นั่นเอง
น้ำยาปรับผ้านุ่มเหรอ
ไม่ใช่อย่างตอนนี้ที่เรายืนอยู่ก็สภาพอากาศ 25 องศาเซลเซียสเลยแหละ
อืม
แล้วก็จะบอกถึงความชื้นนะว่าความชื้นเท่าไหร่ อย่างตอนนี้ก็ความชื้น 62%
อากาศกำลังดีเลยดิ
ใช่ เหมาะกับการออกกำลังกายมากๆเลย
โอ้งั้นไปวิ่งกันเลยดีกว่า
ไปเลยดิ
ไป
It's alright if you did not wake up on time. You got time to waste. Is it right that you can't stop running?
ไหนดูซิพี่เจนว่าเผาผลาญได้ตามเป้าไหมเนี่ย
ก็เผาผลาญได้800กว่าแคลอรี่นะน้องจ๋าแต่วันนี้ไม่ไหวแล้วอ่ะวันมะรืนค่อยมาวิ่งใหม่ได้ไหมอ่ะ
โอเคหยวนๆให้แล้วกันถือว่าวิ่งครั้งแรกนะเนี่ย งั้นจ๋าวิ่งไปที่รถก่อนนะ ถ้าพี่เจนตามไม่ทันพี่เจนก็กลับบ้านเองนะ
จริงเหรอรอด้วยดิ
Chance. Stay outside when the world is turning too fast. You got time to waste.